สวัสดีค่ะผู้ชมที่อยู่ทางบ้านค่ะ วันนี้แลนแลนพาเที่ยวพาทุกท่านมาอยู่ที่งานสีสันพันไม้เทิดไทยบรมราชินีนาถนะคะ ซึ่งเป็นงานประจำปีที่สวนสิริกิติ์แห่งนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ดูสิน่ารักมากเลยอะการันตีเลยค่ะ อันนี้ถั่วเนาะถั่วอบอะไรนะ
น้ำอ้อยครับ
ถั่วอบน้ำอ้อยนะคะ ผู้ชมขาถั่วอบน้ำอ้อย คือปกติแล้วร้านนี้น้องมิ้นเนาะก็จะไปเปิดบูธจำหน่ายตามงานงานอะไรมั่งคะที่ไป
ก็มันมีที่นครปฐมที่ยังเคยไปครับงานต้นไม้เนะครับแล้วก็ออกบูธตามของพาณิชย์จังหวัดบ้างของตามออกตามออฟฟิศบ้างตามตึกตามออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ งานต้นไม้ อ๋อ
ออกงานแบบนั้น
คือเราเจอกันหลายครั้งแล้วนะคะ
ใช่ครับเจอที่นครปฐมนะครับเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ที่นี่
อืม ค่ะ
เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ ถั่วอบน้ำอ้อย ถั่วอบน้ำอ้อยนะผู้ชมคะ
ไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำมัน
ไม่ไม่มีครับใช้มรกต
อร่อยแน่นอน ชิมแล้วค่ะ ถุงละ 20 บาท
ธรรมชาติ
ไซส์เล็กๆ
3 ถุง 50
3 ถุง 50 บาทค่ะ เนี่ย แวะมาอุดหนุนกันนะคะ ผู้ชมขางานเริ่มวันนี้วันที่ 8
ถึง14ครับ
ถึง 14 นะคะ บูธที่เท่าไหร่เอ่ย
บูธที่50
บูธที่ 50 นะ บูธที่ 50 ค่ะ แวะมาอุดหนุนกัน ฝาก FC แลนด์ด้วยนะคะ นี่คือชื่อบูธนะ เนี่ยค่ะ ดูเราจะเดินตรงเข้ามานะคะ นับมาเลยบูธที่ 50 ค่ะ เนี่ยฝาก FC แลนด์ด้วยนะ แวะมาอุดหนุนกันค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่าชิมแล้วการันตีได้เลยว่าอร่อยมากค่ะ อือหือ ดูค่ะดู โอ้สุดยอด ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อ ใครที่มาเที่ยวงานนะคะ แวะชมให้ทั่วนะคะ ผู้ชมค่ะเดินชมงานให้ทั่วนะ ตรงนี้ประกวดชวนชม โอ้โหชวนชมสวยจังเลย สวัสดีค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ อุ้ยชวนชมสวยจังเลย นี่จากสวนไหนคะเนี่ย
สวนชื่นชมมงคล พิจิตรครับ เพราะอันนี้มันต้องไปลง
มาจากพิจิตรเลยนะคะ โอ้ยดูชวนชมค่ะผู้ชมค่ะ ขอคุยกับอาจารย์หน่อยนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวนนี้มาจากสวนอะไรนะคะ
สวนชื่นชมมงคลจังหวัดพิจิตรครับ
มาจากพิจิตรเลยนะคะ
ครับ
วันนี้อาจารย์มานำชวนชมมาเข้าร่วมประกวดนี้กี่ต้นคะ
ทั้งหมด3ต้นก็มีโอเพ่น2ต้นอยู่บนรถด้วย
โอ้ที่มองเห็นอยู่นั่นนะคะ
ครับ
โอ้ยเจ้าพระคุณค่ะ โอ้ยจะละลาย จะละลายค่ะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกสายพันธุ์เขามีชื่อไหมคะ
มังกรแดงครับ
มังกรแดงนะคะ
ครับมังกรแดง
มังกรแดงอาจารย์ขานี่ใช้เวลานานไหมคะเนี่ย
เวลาก็ตั้งแต่เริ่มต้นใส่กระป๋อง6 นิ้วแล้วก็รักษามาเรื่อยๆทดกิ่งแล้วก็แต่งรากมาเรื่อยๆแล้วก็ คือเราจะให้มันต้นใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ทดกิ่งไปเรื่อยทด <laughs> แบบนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วอาจารย์คะดอกกับลำต้นเนี่ยเราได้เสียบยอดไหมคะได้เสียบ
ไม่เสียบครับไม่ได้เสียบแล้ว
ก็คือเป็นต้นของเขาเลยนะของเขาเลยโอ้โหสุดยอดค่ะผู้ชมค่ะสุดยอดเลยอ่ะ
ของเขาเลยครับของเขาเลยครับ ครับ
สวยมาก แล้วดอกเนี่ยเหมือนกับเราสั่งได้เลยนะว่าคุณจะต้องบานมางานนี้
คือ ที่เอามาเนี่ยหมายถึงว่าหนึ่งที่ลากมานี่ทั้งฝนทั้งแดดทั้งอะไรแบบแดดมันไม่ออกปกติเนี่ยถ้าแดดออกมาแล้วเนี่ยจะมากกว่านี้อีกครับดอก เพราะว่านี่หลบฝนหลบเข้าหลบออกอยู่อย่างเงี้ยฝนที่บ้านมันตกมาเป็นเดือนวันอาทิตย์ไม่ขึ้นเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะเพราะว่าชวนชมแล้วโดยปกติแล้วเขาจะเป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะ
แดดจัดครับแดดร้อยเลยครับครับครับแดดร้อยเลยครับ
โดนแดดจัดเลยนะ เมื่อช่วงหน้าแล้งที่ผ่านมาเป็นฤดูกาลของเขาเลยนะคะอาจารย์
ครับผมครับครับครับ
เขาจะบานสะพรั่งสวยงามมาก
ครับ ถ้าอีกทีนึงก็ต้องเดือนพฤศจิกาครับจะไม่มีฝนไม่มีอะไรก็โอเคเลย
เดือนพฤศจิกา
ดอก ครับแต่นี่คือว่าพันธุ์นี้มันจะดอกตลอดเลยครับเนี่ย
นี่นะคะ
ดอกมันจะมาตลอด ครับจะมา
ดอกเขาเป็นทรงแบบดอกโบราณนะคะอาจารย์แต่ความสวยโอ้โหเจ้าพระคุณค่ะสวยงามมากเลยแล้วดูต้นนู้นโอ้เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพให้ผู้ชมนะคะดูค่ะดู
ครับผมครับครับครับ ครับ <laughs> อยากครับยังไม่ได้
แล้วอาจารย์เดินทางมาไกลมากเลย
จังหวัดพิจิตรครับ
พิจิตรเลยนะคะมาทุกปีไหมคะ
ครับครับครับ ก็เมื่อปี 65หรืออะไรเอาต้นนี้มา
ค่ะ
ได้รางวัลไป
ติดรางวัลกลับบ้านด้วยนะคะ
ครับครับกลับบ้านครับครับ
โอ้ยถ้าท่านใดอยู่ใกล้จังหวัดพิจิตรนะคะอาจารย์คะแล้วมี
<laughs>
หลากหลายชนิดในสวนพร้อมจำหน่ายไหมคะ
มีครับมีผมมีเนื้อที่5
มีนะคะ
ไร่ครับที่ทำอยู่
เนื้อที่5 ไร่เลยใครอยู่พิจิตรนะคะจะรบกวนอาจารย์ฝากเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมคะ
ครับ 081
081
474
474
6541
6541 ค่ะผู้ชมคะท่านใดอยู่ระแวกนั้นนะคะจังหวัดพิจิตรนะคะสามารถโทรสอบถามเส้นทางแล้วก็ไปเอฟไม้กันในสวนค่ะ
ครับ สวนชื่นชมมงคลแล้วก็พิมพ์ไปก็ขึ้นเลย
search เข้าไปได้เลยนะคะ Google Map
ครับผมสวน ชื่นชมมงคล
โอเคค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะขอให้อาจารย์หอบรางวัลกลับบ้านนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับครับสวัสดีครับ ครับผม <laughs> ครับขอโชคดีครับ
ค่ะ ดูค่ะผู้ชมค่ะเรามาที่นี่นะคะได้คุ้มเลยนะถ้าท่านใดสนใจที่จะมาเที่ยวงานค่ะเชิญชวนนะคะงานเริ่มตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่14ค่ะมีประกวดไม้หลายอย่างหลายชนิดเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นชวนชมสวยมาก สวยอะไรจะขนาดนั้น ดูสิ โอ้โห เลข7หลักเอาไม่อยู่ นะ ไม่อยู่ค่ะ7หลักเอาไม่อยู่นะคะต้นนี้ดูค่ะผู้ชมค่ะดูเนี้ยเนี่ย ยืนอยู่ใต้ เป็นร่มเลยนะคะผู้ชมค่ะ ดูสิ โอ้โหเจ้าพระคุณ
วันนี้ดอกมันร่วงมาเยอะ
เจ้าพระคุณ นี่ใช่ไหมคะอาจารย์ที่เมื่อเช้าอยู่บนรถใช่ไหมคะ โอ้ มาจากพิจิตรนะคะผู้ชมค่ะส่วนนี้เดินทางมาจากพิจิตรค่ะ ดูสิเจ้าพระคุณโอ้โห รางวัลดีเด่น
อันนี้ได้ยอดเยี่ยม
ต้นนู้นได้ต้นนี้ได้ยอดเยี่ยม ก็คือสวนเดียวกันเหรอคะ
ส่วนเดียวกัน
อ๋อ
ส่วนเดียวกัน
อาจารย์นำไม้มากี่ต้นคะ
สามต้น
สามต้น
ครับ
สามต้นติดรางวัลทั้งสามต้นไหมคะอาจารย์คะ
สามต้นเลยครับ
ติดรางวัลสามต้นเลยนะคะ ก็คือต้นนี้กับต้นนี้
ครับ
ถ้ามีใครมาขอซื้ออาจารย์จำหน่ายไหมคะเนี่ย
<laughs> ยังห่วงอยู่
ยังห่วงอยู่8 หลักเอาอยู่ไหมคะอาจารย์
<laughs> ยังห่วงอยู่
ยังห่วงอยู่
ครับผม
เปิด8 หลักเนาะ
ครับ
ผู้ชมค่ะเลข8หลักนะเลข8หลักนะคะ2ต้นนี้ค่ะ อาจารย์ท่านบอกว่าไม่จำหน่ายเป็นไม้ห่วงนะคะ ดูค่ะ สวยงามมากเลย สวนอยู่พิจิตรนะคะเข้าไปชมที่สวนได้เนาะเข้าไปชมที่สวนได้โอเคค่ะ
ครับผมพิจิตร ได้ครับได้ ได้ครับได้
ขอบคุณอาจารย์นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายให้ผู้ชมชมไกลๆค่ะ นี่เลข8หลักเลยนะ ดูค่ะชวนชม โอ้โหสุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆค่ะ
แล้วกะว่าจะยกมันลงนะ มันโชคดี ก่อนที่จะยกลงไป ลากยืน
เออ